Oh, thinking about the way we just why thinking about the way we yeah. 잠시 멈춰서
วันนี้เลโอคือตื่นมาก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็มาทำอาหารเช้า จัดการยูเนียนสิลูก กินน้ำปลา แล้วดูแมววุ่นวายตลอด แต่คือเด็กก็มีความชินกับแมวนะคะ แบบ เอ้าไม่เป็นไร กินด้วยกันไป ขนแมวก็กินไปไม่รู้ กี่กิโลแล้ว <laughs> ดูแต่ละคนทำหน้าทำตาแบบ โกรธก็ไม่ได้เนาะ พวกหนูเนี่ย เทียร่า พี่เขาฟ้องมาว่าหนูมันเป็นตัวร้าย เขากินข้าวอยู่อย่างเงี้ย หนูก็แบบสามารถเอาปากไปคาบอาหารในจานเขาได้เลย ระหว่างที่เขากินอยู่ คือโดรายังไม่กล้าเลยนะรู้ไหม โดราเขาแค่ใช้มือแบบอย่างเชิง หนูว่าตัวร้ายจริงๆเลยเนี่ย ฮะ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย แต่จริงๆร้ายที่สุด อ้าว หนูไม่ใส่เอาใส่น้ำมันแล้วหรอ น้ำมันอะไรอ่ะ น้ำมันมะกอกเหรอ ไม่รู้เขาจะทำหมูสับอะไรนะคะ เพราะมีน้ำปลากระเทียมแล้วก็ซอสหอยนางรม อันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรโอสามารถ พลิกแพลงรสชาติอะไรของเขาได้เอง กระเป๋าว่ายน้ำเหรอ ได้ได้ วันนี้นะมีนัดไปว่ายน้ำกับเพื่อนนะ มาเตรียมตัวกัน เขามารับตอนบ่าย เสื้อหนูหายไปไหน ฮะ ลูมิ คือที่ใส่เสื้อให้ลูมิไม่ใช่อะไร เพราะว่าเราตัดขนให้ลูมิแล้วมันดูแหว่งก็เลยใส่เสื้อปกปิด <laughs> แต่ตอนนี้ขนขึ้นแล้วก็เลยโอเค นี่กลิ่นหอมหอม อุ้ยทำไมดูน่ากินจังเลยอ่ะ หนูใส่อะไรใส่พริกเหรอ อ๋อ คือแบบดูเป็นเหมือนอะไรอ่ะ หมูสับคั่วที่แบบน่ากินมาก อ๋อ แล้วก็ทำไข่ดาวด้วยอ่ะ คือ ทำผัดกะเพราไม่ได้เพราะว่าตัวเครื่องผัดกะเพราก็ไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรก็เลยกลายเป็นหมูผัดแบบนี้ คือหนูใส่ซอสใส่อะไรไปเหรอ ใส่ซอสก่อนที่จะสุกนะคะ
醤油。
โชยุ อ๋อ
壊したい。
นี่ชุดว่ายน้ำนะคะ ไหนดูซิลูกมันใช้ดีจริงไหมเนี่ย ตัวยูนิคอะไรนะซิลิโคนอะไรเนี่ย มันมีฟองเหรอลูก อ๋อ มีฟองนิดนึงอ่ะ นี่ส่งนี่นะ ไปเที่ยวกับเพื่อนนะ ไปว่ายน้ำ บ๊ายบาย เดี๋ยวออกไปข้างนอกกับลิคุก่อนค่ะ ลิคุบอกว่าอยากกินซูชิ แต่แบบเบื่อซูชิเลยว่าขอไปร้านอื่น ไม่งั้นไม่ไป เพิ่งกินซูชิมาวันก่อนจะไปซูชิอะไรอีก รถคือร้อนขั้นสุดนะคะ ต้องแบบว่าติดรถไว้สักครู่หนึ่งค่อยเข้าไม่งั้นไม่ได้เลยร้อนจัด ร้อนมากลูก คือเมื่อกี้ขับรถผ่านร้านมาแล้วนะคะ ที่จอดรถเต็มค่ะ โอ้โห ทำไมแบบคนฮิตไปคาเฟ่จังเลย ดับฝันคาเฟ่ <laughs> มาสู่ฮามาซูชิเหมือนเดิม แล้วแบบนี่วันหยุดนะคะ นี่ขนาดเวลาบ่าย 3อ่ะ คนยังเยอะขนาดเนี้ย เฮ้อ แล้วแบบต้องกลับบ้าน4 โมง เพราะเดี๋ยวเขามาส่งมารับของส่งของวันนี้ด้วยอ่ะ อันเนี้ยก็สมใจลิคุ <laughs> ว่าจะไม่กินซูชิแล้วแต่แบบ โอ๊ยไม่รู้จะไปร้านไหนที่แบบ ไปกินแล้วไม่ต้องรออะค่ะ ก็เลยอ่ะซูชินี่แหละ เห็นข่าวว่าฮามาซูชิจะไปเปิดที่เมืองไทยนะคะเนี่ย ก็ลองไปชิมกันได้ เพราะว่าคิดว่าอร่อยกว่าซูชิโร่ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ ของบ้านเราว่าชอบฮามาซูชิมากกว่า แล้วเป็นไงหนูบอกว่าหนูจะมากินเปรียบเทียบกับร้านที่ไปกินวันก่อน ร้านไหนอร่อยกว่ากัน ฮามาซูชิอร่อยกว่าร้านที่เราไปกินวันก่อนนะ ซึ่งอันนี้100 เยน แต่ที่ไปกินวันก่อนแพงมาก <laughs> แต่ไม่อร่อย อันนี้คือเป็นเซตของช่วงนี้นะคะ น่าจะเป็นอะไรมากุโระค่ะ ดูว่ามากุโระ แล้วก็ที่ชอบก็คือกุ้ง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเนื้อ คือกินซูชิแต่ชอบกินเนื้อนะ ส่วนลิคุนี่กินเร็วมาก หมดแล้ว และอันนี้ก็เป็นซูชิหน้าข้าวโพดทอดนะ อันใหญ่เลย ริคุเขาก็กินอยู่อย่างเดียวอ่ะ กินมากุโระอย่างเดียว ส่วนใหญ่นะ นอกนั้นก็จะเป็นอะไร เป็นกุ้ง เป็นอะไรบ้างบางที แต่เน้นคือมากุโระ และนี่คือนั่งอยู่แบบได้กลิ่นน้ำหอมแรงมากอ่ะ แรงแบบ <laughs> แรงสุดๆ ก็สงสัย ทำไมกลิ่นน้ำหอมใครทำไมใส่น้ำหอมแรงปานนี้ หันหน้าไป อ๋อ เป็นชาวฝรั่งนะคะ ถึงว่า โอ้โห ก็เขาถึงบอกว่าแบบว่าอย่าใส่น้ำหอมแรง เพราะมันแบบ มันเรากินข้าวเราจะไม่รู้รสข้าว เราจะได้กลิ่นน้ำหอมตลอด
変なさ、なんか濡れてるから。やだ。
ทำหน้าทำตาแปลว่าอะไร อร่อยใช่ปะหรืออะไร หนูใส่วาซาบิเผ็ด
なんかさ、ドロドロすぎてね。
มันเป็นมากุโระแบบอะไรนะ แบบมันเยอะอ่ะ หนูเลยไม่ค่อยชอบไง และซอสเหลืองๆนี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นซอสของโอกินาวาก็เลยลองสั่งมาดู ซึ่งไม่มั่นใจเลยมันคืออะไร น้ำสีเหลืองเนี่ย เหมือนมันเอามะนาวมาใส่อ่ะ เหมือนมะนาวอย่างเดียวเลย ไม่ใช่อะไรเลยมะนาวเลย เดี๋ยวนี้ของหวานเขาดูน่ากินนะคะเนี่ย เป็นช็อกโกอ่ะ มีซอสช็อกโกแลตมาให้ด้วย ใช่หรือเปล่า เออใช่ใช่ตั้งแต่เขาเลิกเมนูครีมโซดาที่ใส่ไอติมไปนะ ก็ต้องมาสั่งเป็นชาเขียวแทน อุ้ยช็อกโกแลตดีมาก นี่ต้องรีบกินนะคะ ภายในครึ่งชั่วโมงกินหมดนี่ เพราะว่าป้าป่าโทรมาไม่กินซูชิ แต่จะกินแมคโดนัลล์ต้องไปซื้อให้อีก แล้วก็ต้องรีบกลับไปส่งของให้ทันค่ะ มากินกัน2คนนะคะ 5,000 กว่าเยนค่ะ แต่ว่าเราใช้ point นะ ก็เลยเหลือ0เยน เดี๋ยวนี้ลิคุเขากินเยอะขึ้นมาก ทำให้ราคาแพงขึ้น สั่งแม็กเรียบร้อยอะแล้วนี่ก็กำลังมารับนะ หนูเอาแบ่งไปให้ป้าป่าในห้องคอนเทนเนอร์ลูก ก็เปิดต้นหนึ่งของป้าป่า
一個だけ。
เอ้าป้าป่าไปไหนอะ เอาอีหนูหนอ เอากลับมาแล้วเหรอลูก เดี๋ยวเรียนเป็นโน คุณครูสอนเปียโนมาแล้วนะ แล้วคุณครูก็บอกว่า เนี่ยไลล่านะ ทำไมไม่เห่าเลย <laughs> เพราะว่าป๊าป่าอยู่บ้าน ถ้าป๊าป่าไม่อยู่บ้านนะ โอ้โห เห่าคุณครูเขาแหลกลาน คุณครูบอกแหมไลล่าฉลาดเนาะ พอป๊าป่าอยู่บ้านเนี่ยรู้เลย เงียบกริบ นี่เผลอออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเนี่ย น้องเวลเปิดประตูเสร็จทุกคนออกมา มันมาเผลอไม่ได้เลยใช่ไหม
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้อิสึเรื่องอีวี พบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
생각 없어. 맘에 드는 사람 넌 난 많이 컸어. 그냥 뒀어. 외로운 그 맘은 불 붙였지. 활화탄을 불고 서서히 태가네. 다리 밑 주저앉아 순식간에 지나가 시간 그냥 what's up. 후회할 순 없어. 어지러워 외정 외정 여러 마음들 흩어져. 난 돌아가면서 기억이 하나 둘 그냥 없어져. 그래도 남아있을걸 너가 말들 난 안 잊을래. Pretend I'm fine alone, but then that would just make me feel like I know. Oh, thinking about the way we just why.